หวัดดีจ้า ลูอิส สตอรี่มาเก็บองุ่น องุ่นสุกเต็มที่แล้วพี่น้องจ๋า นี่มันเริ่มไอ้นั่นละ เก็บไปกิน เก็บไปกินกำลังหวานเลยแหละช่วงนี้ เก็บข้างในก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนกมันจะมากินแทนเราเลย ถ้าเราไม่รีบเก็บเพราะมันสุกเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเก็บข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะ เออ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เก็บผิดที่ เออมันขึ้นแน่นแต่พี่น้องไม่ได้เอาอันจักเออไม่ได้เอาจักมาสั่น โอ้ยใส่สิบ่ได้กินแล้ววะ หวาน หวานได้ที่แล้วพี่น้อง บ่ได้เอาซักมา เออกรรไกรเยอะเลย ข้างนอกก็มีพี่น้อง ข้างนอกก็ดกอยู่ ใบมันเนี่ยเราตัดออกนะ ตัดออกเตียนเลยพี่น้องจ๊ะ ตัดไม่ให้มันลามเยอะ ไม่ให้มันขึ้นหลังคาพี่น้อง ให้มันขึ้นมาทางนี้ทางไอ้นี่เนี่ย เราก็ตัดออก จะเอาที่มันสุกก่อน นี่ตะกร้าเรามีด้วยพี่น้องเราซื้อเอาตะกร้ามาใส่ใส่ตะกร้าไปเลยนี่ ตะกร้า เก็บไม่เยอะนะพี่น้องเก็บแค่พอกินวันต่อวัน เก็บแค่พอกินต่อวันพี่น้อง อยากกินก็มาเก็บ เก็บไปกินไม่หมดมันก็ไม่อร่อย ต้องกิน นี่ ดก สุกเต็มที่แล้ว สุกตอนนี้ไม่มีเปรี้ยวเลยล่ะทีเนี้ย มีแต่หวานอย่างเดียว ถ้ามันสุกเต็มที่แล้ว เราเก็บแค่นี้นะพี่น้องไม่ได้เก็บเยอะนะ เดี๋ยวพอมาเก็บใหม่เวลาอยากกิน เห็นไหมแค่นี้กินคนเดียว เด็กเขาอยากกินเขาก็มายืนกินตรงนี้แหละ อันนี้ก็ยังกินไม่ทันแล้วมันแห้งหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไว้เอาไว้อีก มันดกอยู่มันดกอยู่ โอ้ย ดกดกดกคักดกแน่ ปีนี้บ่ค่อยดกเด้เพราะว่าให้มันเป็นลูกหลายตัดถิ่นไงตัดเนี่ย ตัดบ่ให้มันเป็นลูกหลายเพราะลูกหลายก็กินบ่เบิดจักปีพี่น้อง ร่วงถิ่มบ่ร่วงกันนกเนาะนกมากิน โอ้ยพวกนี้คือพวกไงแต่พี่น้องมันติดกันเห็นบ่ เอ้ยลูกมันใหญ่ขึ้นแล้วมัน ติดอ่ะ เอาพวกนี้สักพวง เอา โอ้ยร่วงหมดพี่น้องเลย พอแล้วพอแล้ว อยากกินค่อยมาเก็บใหม่ ให้มันอยู่คาต้นดีกว่า เก็บไปแล้วกินไม่ทัน อันนี้นี่เด็กมาเก็บเด็กมาเด็ดกินพี่น้อง มันเลิกเรียนมามันก็มาเด็ดกิน ลูกสาว สวัสดีจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตำแตงนี่ ตำแตงใส่แครอทใส่มะเขือแค่นี้ละจ้าพี่น้องกินกับอันนี้แหละ กินกับอันนี้จ้ะ ไม่ได้กินให้ดูเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะกินจีนั่นเนาะถ่ายเบิ่ง จุ้งจุ้งไม่ใช่กุ้งสิ ลูกมันลูกมันพี่น้องลูกมัน ตำแตงอันนี้ใส่กล่องเลยนะพี่น้องนะ <laughs> ใส่กล่องเลยจ้ะ อร่อยอยู่เด้อร่อยอยู่เด้ จัดจ้าน แซ่บเบอร์ พอเป็นพิธีจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่จ้ะแสงอาทิตย์ยามเย็นนะจ้าพี่น้องจ้า ชมแสงอาทิตย์ยามเย็น กับเสียงกากากา งามเนาะ สวยงามสวยงามสวยงามจ้า จ้ามาก นกกาบิน วัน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 